แต่ตอนนี้ค่ะคำถามและความกังวลใจของแฟนๆนะคะ นั่นก็คือสัญญาของ Donovan Mitchell ในอนาคตค่ะ
นี่จึงเป็นจุดหนึ่งนะครับที่บรรดาสื่อและก็แฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยต่างก็ทราบกันดีนะครับว่าถ้าเกิดนักกีฬาเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกทีมไปอยู่กับทีมไหนก็ได้แล้วแต่เนี่ยส่วนมากแล้วก็มักจะเลือกเมืองที่อยู่ในตลาดใหญ่นะครับมีคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะ
Nets turn it over. LeVert ahead. Mitchell. Oh, look out! You got to understand. So he decided to get into the paint and then jump and contest.
พบกับกองทัพลูกบาสสุดคุ้มใช้ได้ทั้ง indoor และก็ outdoor กันครับ ลูกแรกคือ React TF 250 เป็นรุ่นเริ่มต้นของซีรีส์ In Out ของ Spalding ผลิตจากหนัง PU และเป็นรุ่นเดียวที่ผ่านการรับรองมาตรฐานโดย FIBA อย่างเป็นทางการ ลูกต่อไปคือ Excel TF 500 เป็นลูกบาสที่อัปเกรดวัสดุหนัง PU ให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น หนึบติดมือกว่าตัวแรก TF 250 ต่อไปอีก 2 ลูกคือ TF Silver แล้วก็ TF Gold นี่คือรุ่นตำนานที่อยู่คู่กับนักบาสไทยมาอย่างยาวนานเลยทีเดียว ตัว Gold Spalding ป้ายทองใช้หนัง PU เกรดพรีเมียม ส่วน Silver Spalding จะมีสารเคลือบเพื่อลดการลื่นจากเหงื่อบนมือเราทำให้ลูกบาสติดมือดีมากเลย เลือกไม่ถูกจริงๆครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่ Spalding Thailand
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตุงกันไม่ได้ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ Cleveland Cavaliers นะคะเป็นอีกทีมหนึ่งค่ะที่น่าจะดีกว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาในส่วนงานของ Cleveland Cavaliers นะคะพวกเราจะมาทำสรุปให้ทุกคนได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งแต่ตอนนี้ค่ะคำถามและความกังวลใจของแฟนๆนะคะ นั่นก็คือสัญญาของ Donovan Mitchell ในอนาคตค่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะจะให้เอมินเอเนี่ยมาเล่าให้ฟังถึงความกังวลใจเหล่านั้นนะคะ ว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างค่ะ
เมื่อพูดถึง Donovan Mitchell นะครับต้องขอย้อนกลับไปเล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง ในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นการเทรดที่สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนบาสทั้งโลกนะครับของ Cleveland Cavaliers ในการเอาตัว Donovan Mitchell เข้ามาร่วมทีม รวมไปถึงตัวของ Donovan Mitchell เองก็ประหลาดใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยก็คิดว่าจะได้ไปร่วมงานกับนิวยอร์ก knicks ทีมในรัฐบ้านเกิดของตัวเอง แต่ในท้ายที่สุดก็โดน Cleveland Cavaliers ครับโอ้โหทุ่มหมดหน้าตักเลยนะครับแล้วก็ไปแย่งตัวเอามา ในแพ็กเกจมโหฬารในครั้งนั้นเนี่ยนะครับ Cleveland Cavaliers เนี่ยมีการส่งลาวลี่มัคคเนนคอลินเซ็กสตันโอชายอาบาจีและก็สิทธิ์ draft รอบแรก 3 สิทธิ์นะครับนั่นคือปี 2025 2027 และก็ 2029 สิทธิ์การสลับการ draft รอบแรกนะครับปี 2026 กับปี 2028 เรียกว่ามีเท่าไหร่เนี่ยทุ่มหมดใจเลยนะครับเอาตัว Donovan Mitchell มาให้จงได้ และเพื่อนๆลองดูผลงานฤดูกาลแรกของ Donovan Mitchell กับ Cleveland Cavaliers สิครับไม่ทำให้แฟนๆของทีมผิดหวังเลยนะครับเป็นฤดูกาลแห่งชีวิตก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นค่าเฉลี่ยในการทำแต้มที่สูงถึง 28.4 แต้มต่อเกม การยิงลูกโทษการยิง 2 คะแนนยิง 3 คะแนนการยิง field goal ในภาพรวม ทุกอย่างล้วนแล้วแต่จะดีที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาด้วย และที่สร้างชื่อให้กับตัวของโดโนแวน mitchell มากที่สุดในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับนี่คือการทำถึง 71 แต้มในเกมเดียว นี่ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม Cleveland Cavaliers ตั้งแต่ที่ก่อตั้งขึ้นมาเลย แม้กระทั่งเลบรอนเจมส์กับไครีเออร์วิงก็ไม่สามารถทำได้ ในท้ายที่สุดเขาสามารถนำทีม Cleveland Cavaliers ชนะระดับ 51 เกมได้นะครับ และก็เป็นฤดูกาลแรกที่พวกเขาสามารถชนะระดับอย่างน้อย 50 เกมได้ โดยที่ไม่มีเลบรอนเจมส์อยู่ใน line-up ตั้งแต่ปี 1992-93 เป็นต้นมา ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยทำได้เลยนะครับ และก็ถือว่าเป็นการเข้าสู่เพลย์ออฟครั้งแรกในรอบ 4 ปี ตั้งแต่ที่ตัวของเลบรอนเจมส์ย้ายไปอยู่ LA Lakers หลังจากจบฤดูกาลปี 2018 โดยผลงานชั้นยอดเหล่านี้เนี่ยแหละครับก็เลยทำให้ตัวของเขาเนี่ยสามารถติด All Star ครั้งที่ 4 ในชีวิตได้ และก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ตัวของเขาได้รับเกียรติติด All NBA ทีม 2 ด้วยนะครับ ในปัจจุบันตอนนี้ตัวของโดโนแวน mitchell อายุ 26 ปีกับ 338 วันนะครับ ก่อนจะเปิดฤดูกาลก็จะเข้าสู่ช่วงอายุ 27 ปี สัญญาที่ตัวของเขาถือณเวลานี้เนี่ยก็คือสัญญาระดับ Max Contract นะครับ 5 ปี 163 ล้านเหรียญที่ได้รับตั้งแต่ในสมัยที่อยู่กับยูทาห์แจ๊สและในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยก็จะเข้าสู่สัญญาปีที่ 3 ของสัญญาฉบับนี้ แน่นอนว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับทาง Cleveland Cavaliers รวมไปถึงตัวของโดโนแวน mitchell เองเนี่ยยังไม่น่าจะมีการพูดคุยแนวทางในการต่อสัญญาของพวกเขาออกไปนะครับนี่จึงเป็นจุดหนึ่งนะครับที่บรรดาสื่อและก็แฟนๆบาสอย่างพวกเราเนี่ยต่างก็ทราบกันดีนะครับว่าถ้าเกิดนักกีฬาเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกทีมไปอยู่กับทีมไหนก็ได้แล้วแต่เนี่ยส่วนมากแล้วก็มักจะเลือกเมืองที่อยู่ในตลาดใหญ่นะครับมีคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะ เป็นที่สนใจมูลค่าตลาดของตัวเองก็จะเพิ่มมากขึ้น สิ่งเหล่านี้เนี่ยอยู่ในใจของแฟนๆทีมตลาดเล็กมากมายเลยนะครับกังวลว่าจะต้องเสียนักกีฬาตัวเทพๆของพวกเขาไป แน่นอนนิวยอร์ก knicks ทีมที่โดนตัดหน้าไปเนี่ยนะครับถือว่าเป็นทีมหลักๆ เลยที่ต้องการจะเอาตัวโดโนแวน mitchell มาให้จงได้ ดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยยังไม่ใช่ฤดูกาลที่ทางฝ่ายบริหารของ Cleveland Cavaliers จะต้องกังวลแต่อย่างใดนะครับพวกเขายังคงมีเวลาครับใช้งานโดโนแวน mitchell ไปก่อนดูผลงานของโดโนแวน mitchell แต่เป็นฤดูกาลถัดไปหลังจากฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่ทางฝ่ายบริหารของ Cleveland Cavaliers ควรจะต้องกังวล ถ้าเกิดยังหาทางออกเจรจาตกลงในการต่อสัญญากับโดโนแวน mitchell ออกไปไม่ได้นี่แหละนี่อาจจะเป็นปัญหาของพวกเขาก็เป็นไปได้ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยตัวของโดโนแวน mitchell ก็เตรียมตัวที่จะมี Player Option นะครับโดยผลงานและศักยภาพการเล่นแบบนี้เนี่ยยังไงตัวของเขาก็ต้องเลือกเป็น free agent อย่างแน่นอน และถ้าเกิดเลือกเป็น free agent ขึ้นมาแล้วไม่อยู่กับ Cleveland Cavaliers ต่อ ก็เท่ากับตัวของ Cleveland Cavaliers เสียโดโนแวน mitchell ไปโดยที่ไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะครับทำให้มีสื่อบางส่วนนะครับมองว่าถ้าเกิด Cleveland Cavaliers ไม่อยากเจอปัญหาแบบนั้นนะครับซึ่งแนวโน้มเนี่ยก็อาจจะเป็นไปได้ พวกเขาก็น่าจะตัดสินใจเทรดโดโนแวน mitchell ไปตั้งแต่ตอนนี้เลย เพราะว่าตัวของเขายังคงอยู่ในสัญญานะครับอีก 2 ปีเป็นอย่างน้อยก่อนที่จะเข้าสู่ Player Option ก็น่าจะเรียกร้องสิ่งดีๆจากทีมอื่นได้มากกว่ารอในฤดูกาลที่จะถึงนี้จบลง แต่ส่วนตัวแอดมินมองว่าฝ่ายบริหารของ Cleveland Cavaliers เนี่ยยังไม่น่าจะรีบร้อนขนาดนั้นนะครับ พวกเขายังคงมีเวลาครับอย่างที่บอกใช้งาน Donovan Mitchell ไปก่อนนะครับ ดูมูลค่าของ Donovan Mitchell และพอช่วงจบฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับช่วงปิดฤดูกาลหน้านี้เนี่ยก็เริ่มมีการเจรจาพูดคุยกันอย่างจริงจังแต่ในท้ายที่สุดแล้วตัวของ Donovan Mitchell ก็มีการส่งสัญญาณนะครับว่ายังไงก็ไม่คิดจะต่อสัญญากับทางทีมออกไป แบบนั้นเนี่ยค่อยมาพิจารณาแล้วก็มองหาการเทรดกันต่อ ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยแหละนี่คือสิ่งที่แฟนๆ Cleveland Cavaliers เขากังวล เพราะว่าสิ่งที่ทางทีมทุ่มไปนะครับในการเอาตัว Donovan Mitchell มาจากยูทาห์แจ๊สเนี่ยมันหนักหน่วงมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ draft รอบแรกไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์การสลับการ draft แล้วก็ยังมีนักกีฬาพ่วงเข้าไปอีก สิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละครับสุดท้ายแล้วแฟน Cleveland Cavaliers ได้มาคือการชนะระดับ 50 เกม ในท้ายที่สุดก็ตกเพลย์ออฟรอบแรก นี่คือสิ่งที่พวกเขาทุ่มไป แม้ว่าในช่วงปิดฤดูกาลนี้นะครับ Cleveland Cavaliers จะมีการเสริมทัพปรับทีมนะครับและก็ดูดีขึ้น และต่อให้ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ตัวของ Donovan Mitchell มีผลงานชั้นยอดเยี่ยมขนาดไหนก็แล้วแต่ในท้ายที่สุดดูแล้วก็ไม่น่าจะผ่านเพลย์ออฟรอบ 2 ไปได้ พวกเขายังไม่แข็งแกร่งมากพอนะครับที่จะผ่านทั้ง Milwaukee Bucks แบบนี้หรือว่าจะเป็นอย่าง Boston Celtics พวกเขาต้องการเวลาในการพัฒนาทีมไปร่วมๆกันนะครับเดินหน้าไปร่วมกัน แต่เราก็ยังไม่รู้ว่า Donovan Mitchell เนี่ยเขาพร้อมที่จะเดินหน้าไปกับทีมในเวลาเหล่านั้นหรือเปล่า มากไปกว่านั้นเนี่ยทุกคนทราบกันดีนะครับว่านิวยอร์ก knicks เนี่ยเขาต้องการ Donovan Mitchell มากขนาดไหน ก่อนที่จะมาโดน Cleveland Cavaliers ตัดหน้าอย่างที่บอก ดังนั้นถ้าเกิดครั้งนี้เนี่ย Donovan Mitchell มีการส่งสัญญาณกับ Cleveland Cavaliers นะครับว่าเขาจะไม่ต่อสัญญากับทางทีมออกไปปุ๊บเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าหนึ่งในทีมที่ต้องการจะแย่งตัวเอา Donovan Mitchell เข้ามาร่วมงานเนี่ยยังไงก็ต้องมีนิวยอร์ก knicks แน่นอน แม้ว่าพวกเขาจะไม่ต้องการเสีย RJ Barrett ไปนะครับในครั้งก่อน แต่ครั้งนี้เนี่ยถ้าเกิดได้ตัว Donovan Mitchell มาจริงๆเนี่ยก็น่าจะพร้อมที่จะต้องเสีย RJ Barrett ไปแล้วล่ะครับแต่ไหนจะมีอย่าง Immanuel Quickley มีอย่าง Quentin Grimes และเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่านิวยอร์ก knicks เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับที่มีสิทธิ์ draft รอบแรกตั้งแต่ปี 2024 ถึงปี 2030 มากถึง 11 สิทธิ์เป็นสิทธิ์ของตัวเองถึง 7 สิทธิ์นะครับและ 8 จาก 11 สิทธิ์ที่ว่านั้นเนี่ยสามารถทำการเทรดได้ด้วย พอพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับเชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆหลายต่อหลายคนที่สงสัยว่าทำไมแต่ละทีมเนี่ยถึงพยายามจะสะสมสิทธิ์ draft เหลือเกินอยากจะเทรดเอาสิทธิ์ draft รอบแรกเข้ามาให้เยอะที่สุด พวกเขาไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไปใช้ในการ draft หาผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาสู่ทีมนะครับแต่สามารถพ่วงในการเทรดแบบนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ไปดึงนักกีฬาที่อยู่ในระดับที่เรียกว่าเป็นสตาร์ของลีกแล้วเอาเข้ามาร่วมทีม สามารถทำให้ทีมเนี่ยมีการก้าวกระโดดได้นะครับในผลงานต่างๆ ในภาพรวม หรือจะเป็นการหาผู้เล่นเอาเข้ามาเสริมทีมนะครับให้เหมาะสมกับไทม์ไลน์ของทีมได้มากกว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือประโยชน์นะครับในการสะสมสิทธิ์ draft รอบแรกสิทธิ์ draft รอบ 2 หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ และก็มีทีมอย่าง San Antonio Spurs นะครับที่ถือว่าเป็นทีมที่มีสิทธิ์ draft รอบแรกเยอะมหาศาลมากๆเลยเช่นเดียวกัน ตั้งแต่ปี 2024 ถึงปี 2030 นะครับพวกเขามีสิทธิ์ draft รอบแรกมากถึง 15 สิทธิ์แล้วก็มีสิทธิ์ draft รอบ 2 อีก 17 สิทธิ์นะครับเพื่อนๆฟังไม่ผิดเยอะเหลือเกิน ถ้าเกิดพวกเขาเอาสิทธิ์ draft เหล่านี้เนี่ยนะครับพ่วงไปกับนักกีฬา และเอาตัว Donovan Mitchell เอาเข้ามาร่วมงานนะครับเล่นร่วมกับวิกเตอร์แวมเบนยามาก็จะทำให้ตัวของ Donovan Mitchell เนี่ยไปเสริมเขี้ยวเล็บในส่วนของ backcourt ให้กับซานแอนโทนิโอสเปอร์ได้ทันที ส่งเสริมการเล่นให้กับวิกเตอร์แวมเบนยามาต่อยอดขึ้นไปให้กับซานแอนโทนิโอสเปอร์ในอนาคต ทุกอย่างเนี่ยล้วนแล้วแต่จะขึ้นอยู่กับฝ่ายบริหารนะครับว่าพวกเขาจะมีแนวทางในการสร้างทีมแบบไหน ในส่วนของโดโนแวน mitchell อย่างที่บอกเพื่อนๆแฟน cleaveland Cavaliers นะครับว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยยังไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นนะครับรอดูผลงานที่สุดยอดของตัวเขาว่าจะนำทีมไปสุดที่ตรงไหนนะครับเชียร์กันให้สุดใจไปก่อนเลยแล้วค่อยไปว่ากันนะครับหลังจากจบฤดูกาลที่จะถึงนี้นี่คือประเด็นในส่วนของสัญญาโดโนแวน mitchell นะครับที่แฟนๆของ cleaveland Cavaliers ต่างก็กังวล
ฟังดูแล้วเนี่ยน่าเป็นห่วงจริงๆนะคะหากว่าพวกเขายังคงมี mitchell อยู่กับทีมค่ะก็สามารถสร้างทีมให้แข็งแกร่งแล้วก็เดินหน้ากันต่อไปได้นะคะแต่หากเขาคิดจะจากทีมไปจริงๆในตอนนั้นนะคะหลายๆอย่างเนี่ยคงมีสะดุดบ้างไม่มากก็น้อยแต่ก็เป็นเรื่องของอนาคตค่ะตอนนั้นค่อยว่ากันอีกทีนึงค่ะในตอนนี้นะคะทำให้เต็มที่ก่อนแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะสำหรับ Donovan Mitchell กับ Cleveland Cavaliers คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะที่โลโก้ 23mania ตรงกลางนี้เลยค่ะเพราะ NBA คือที่ได้ของพวกเรา 23mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ